สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ <coughs> วันนี้ผมมีนะครับพระผงปากน้ำนะครับรุ่น4นะครับพระผงปากน้ำรุ่น4มาให้พี่ๆดูพี่ๆชมนะครับ นี่นะครับ อันนี้พิธีใหญ่นะครับได้มวลสาร ตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น3นะครับ <coughs> ของหลวง พ่อสดวัดปากน้ำนะครับภาษีเจริญนะครับเป็นมวลสารนะครับ นี่ นะครับ สภาพ น่ารักนะ สภาพน่ารักนะครับ พระสร้างเยอะนะครับแต่ว่าก็เกเยอะเหมือนกันนะครับนี่สวยๆเลย องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมด้วยนะครับเป็นพิมพ์นิยมด้วยนะครับ พิมพ์นิยมมือจะ มีจุดตรงมือนะครับตรงนี้นะ นี่ดูตรงนี้จะมีจุดนะครับนี่จุดกลมๆนะครับ นี่นะ แต่ว่าส่วนอื่นยังสวยนะ แค่พระลั่นนิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะ นี่มีจุดตรงนี้นะครับนี่ เขาดูเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ไม่กล้าจับแรงนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับพระคมๆนะพี่ๆนะจำหน้าดีๆพระคมๆดูการกดพิมพ์นี่ลึกมากนะครับ นี่พระแท้นะ สวยๆเลยนี่ครับ